เห็นแวบ หายเฮ้ยปากกินมา
โดนแล้วนะครับ เดินแล้วครับผม ไม่รู้ว่าอะไร กดยาวๆเลย กดนางเงือกยาวๆเลยครับ
เดินมาพอดีเลย
ครับไม่ มองอ่ะมองอยู่ฝั่งเนี่ยมันเห็นมันมีตัวขึ้นแล้วก็มันวนอยู่อ่ะ เล่นเลยเล่นเลยเดินได้เลยครับ เล่นเลยครับเอาตัวก่อน ฮะ
ถ้าสวายไม่ใหญ่เลยนะ ถ้าสวายมีสิทธิ์แน่ ไหว สวายมีสิทธิ์แน่ แต่ใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะโอ้ยเงียงมาแล้ว
เออกินถูกขันด้วยนะเงือกงัดไปเลย
กินลูกสั้น ว่า เป็ดใส่เบอร์อะไรเป๊ะ อยู่เบอร์8 เบอร์ 8ได้อยู่งัดเลย
โอ้โห อย่างนั้นได้อยู่เลยเบอร์ 8
เอาเลย ได้เสียถ้าเกิดอย่างเงี้ย
<laughs> นึกว่า 0.8
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยเพราะว่าไอ้นั้นนะผมลองปนินไงมันเลยตัวเมื่อกี้ ลุ้นหน่อย0.8 เบอร์8ไปแล้วผมอะ
จีนุเบอร์8ดิ
อ๋อพอได้อย่างนั้นนะ 3 อะ
โอ้โหกัน 13 14อ่ะยังต่ำอ่ะ
พอได้อยู่อย่างนั้นงัดได้ เอาปลาก่อนเอาปลา
เอาปลาก่อนพี่เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย ลงไปก็ได้ครับลงล่างเลยก็ได้
ปลาก่อนเอาปลาก่อน ยาก
มาแล้วนี่เข้ามาแล้วนี่
นี่คันนี้มันอยู่ข้างล่าง
ไป ไปข้ามไปข้ามไปเลย
เดินข้ามนะครับ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ไหวเนี่ย
สวาย ไหวใหญ่
โอ้โหเลยนะมึงก็เป็นกระโห้
สิ่งที่รอมานาน
ตัวนี้มี 10 ครับ
ไปไหนอยู่ 78อยู่ป่ะ
มี10ครับตัวนี้
เฮ้ยสายเอ็นสายเอ็นนั่น
ไม่เป็นไรครับพี่ปล่อยเลย
สายเอ็นพันตอน
แถมตักถนัดวะหนอ แถมตักขนาดป่ะ
เล็กไว้ว่าที่ตักอะตักแล้วลาก
แล้วลงไปย้อนเลย
ถึงว่าแล้วมันไม่ยอมขึ้นเนาะ <laughs> มันมาโดนจนได้เลย
ถวาย
ถวาย
มี10ตัวนะครับ บอกแล้วมีอะไรแปลกๆเยอะครับ
กินถูกเบ็ดแล้วด้วยดิ กินถูกคันนี่ กินถูกคันแล้วด้วย
ใส่เบ็ดดวงใหญ่ด้วยเนี่ย
นางเงือก
สวาย
เบ็ดเบอร์8จินุ ลอกโอโมโต้
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้วก็ลอง
นั่นแหละแซมนั่นแหละโอเคมาแล้วครับผม
ลาก แจ๋ว อุ้ย
มี10ตัวนี้มี
โอ้โห10 กว่าแล้วเนี่ย
10 กว่าตัวนี้
กว่าเลยล่ะ แล้วดูเอ็นเป็นปุ้มเลยนะ เอ็นของใครเป็นปุ้ม ป๋าขึ้นมา
เดี๋ยวพี่กดปลายหน่อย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 
มันเป๊ะมาแพ้มาขึ้นมา
มี10ตัวนี้
10 กว่าแล้วเฮ้ยเป๊ะเอาตายตรงนี้